ทำธุรกิจค้าขายครับเครียดทานอาหารนอกบ้านเป็นประจําทุกวันได้รับอาหารไม่ค่อยครบห้ามู่ค่ะเมื่อมีอาการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็จะมักจะเป็นหวัดได้ง่ายผมทํางานด้านการวางแผนการขายใช้ความคิดเยอะมากนอนดึกแล้วก็ยังติดสื่อโซเชียลนะเบิร์ไม่สดใสมีอาการอ่อนเพลียหลับหลับตื่นๆทําให้เหนื่อยง่ายผมเป็นโรคภูมิแพ้ต้องทานยาเป็นประจําตามหลับนะ แต่สมองมันยังคิดอยู่เนี่ยไม่ค่อยเหนื่อยง่ายฮะนอนหลับสนิทพราะสุขภาพดีขึ้นมีความากระตือรือร้นกระปี้กระเป๋าขึ้นค่ะสดชื่นขึ้นสดใสขึ้นหลับสบายขึ้นแล้วทีนี้ตื่นขึ้นมาเรื่มมีชีวิตชีวาขึ้นรู้สึกว่าการปูิแองผมเนี่ยดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาสดชื่นเวลาคิดงานเนี่ยก็ฉับไวขึ้นเวลาใช้ความคิดนี่ไ r ขึ้น เหมือนมีผู้จัดการส่วนตัวมาช่วยดูแลสุขภาพค่ะทําให้ชีวิตเราดีขึ้นเหมือนมีภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตมันใช่เลยค่ะผมก็อยากจะอยู่ไปนานๆน,น,นะเป็นร้อยปีนละ